อ่าสวัสดีครับพี่น้องของบ่าวอโณทัยที่เคารพรักครับ วันนี้พามาชมงาน หัวประกาศหรืองานกาชาติแฟร์ครับ ของอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ มาดูซุ้มต่างๆครับ ดูซุ้มเขาประกวด พืชผักผลไม้ของ อันนี้ของตำบลต่างๆครับ ที่เขาส่งเข้าประกวด เขากำลังให้คะแนนอยู่ของแต่ละก้าของแต่ละตำบล จัดได้สวยงามมากครับ สวยงามมาก สวยงามมาก อันนั้นเขาเขาประกวดแล้วก็ตัดสินยังครับ อ๋อกล้วยเขาตัดสินแล้วใช่ไหมครับ แต่ของพืชผักในยังนะ ตะกร้า อ๋อนี่ตัดสินหมดแล้ว อันนี้กลุ่มแม่บ้านมาจากไหนครับเนี่ย
ตำบลบ้านปรือค่ะ
ตำบลม่อนปรือ
ค่ะ
อ๋อ น้ำพริกบ้านปรือ บ้านปรือ เชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวได้นะพี่น้องนะ ของงานกาชาดอำเภอกระสัง มีผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เลือกซื้อเลือกชมได้เยอะ นี่
มีน้ำพริกกากหมู
ของอ้าวแม่แม่บ้านกลุ่มตำบลบ้านปรือโฆษณาหน่อย
ตาแดงค่ะ แล้วก็มีน้ำพริก
นี่น้ำพริกอะไรครับเนี่ย
ปลานิล
น้ำพริกปลานิล
ค่ะ อันนี้
เนี่ย
กากหมูค่ะ
น้ำพริกปลานิลพี่น้องมี
อันนี้กากหมู
มี ตรามีฉลากเรียบร้อยนะผ่านอย.นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีฉลากเรียบร้อยพี่น้อง
อันนี้ก็พริกปลาทูค่ะ ของยายติ๋ม ชุมชนบ้านตาสะดำน้อยตำบลบ้านปรือค่ะ
อ๋อตาสะดำน้อย ถ้ามีคนสนใจมีเบอร์โทรไหมฝากหน่อย
มีในนี้ค่ะ
อ๋อมีในนี้เลย
ค่ะถ่ายเอาเลยค่ะ
อ๋อ นี่นะพี่น้อง เบอร์โทรสนใจ โอ้ทำไมมันไอ้นี่ อ่านี่นี่เบอร์โทรนะพี่น้องนะเบอร์โทร
ค่ะส่งได้ส่งออนไลน์ได้ค่ะ
สนใจ ครับผมส่งออนไลน์ส่ง
ค่ะ
สั่งได้
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ ฝั่งนี้ของ
ห้วยสำราญครับผม
ใคร ห้วยสำราญ
ครับผม
ฝั่งโน้นนะ
ใช่ครับผม
อ้าว
นี่มีมาแนะนำครับผม
อ้าว อ้าวแนะนำเลยครับ
มูลไส้เดือนครับผม เนี่ย
อ๋อนี่
อันนี้เป็นมูลไส้เดือนนะครับ
มูลไส้เดือน
อันนี้เป็นตัวตัวตัวไส้เดือนที่เราเอามาให้ดูนะครับผม
อ่า
เป็นสายพันธุ์นี้ครับผมตัวนี้
เป็นปุ๋ยเนาะปุ๋ยขายสามโลร้อย
ครับผมเป็นปุ๋ยครับ ใช่ครับผมปกติจะเป็นกิโลสามสิบห้าบาทครับผม
อ๋อ
จะมีข้าวไรซ์เบอรี่ครับผม
อะไร ข่าวไลบรารี
ไรซ์เบอรี่อินทรีย์ครับผม เมล็ดอินทรีย์แล้วก็ข้าวเหนียวดำลืมผัวครับ
อะ
ข้าวเหนียวดำลืมหัว
แล้วใครจะกล้ากินล่ะครับ
แม่บ้านแม่บ้านน่าจะ
<laughs> โอ้พี่น้อง ข้าวเหนียวดำลืมผัว
ตรงนี้
จะกล้ากินไหมเนี่ย
นี้ปกติมันจะ กิโลละห้าสิบบาทนะครับผมวันนี้เรามาขายกิโลสี่สิบบาทให้พี่น้องครับผม
อ่า เอาขายในงานนะ งานกาชาดช่วยๆกัน
ให้พี่น้อง ใช่ครับผม
อยากให้เกษตรกรทุกท่าน พี่น้องได้กินของดีๆเนาะ
ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่เราแพ็คเรียบร้อยแล้วครับผมตัวนี้
อ๋อ อ๋อนี่อันนี้นี่ที่ไส้เดือนเนี่ยเป็นเป็นกิโลใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม ข้าวผมสองกิโลครับผมตัวนี้ นี่ครับผมกิโลนะครับผมไม่สำราญฟาร์มครับผม
กิโล โลถ้ากิโลหนึ่งก็สามห้าบาท
สามห้าครับผมแต่ถ้าซื้อเยอะก็มีจำนวนลดครับผมแล้วก็มีตัวนี้ครับผมอยากจะนำเสนออีกตัวนี้
อ๋อ อันนี้
ตัวนี้เป็นโดรนเกษตรครับผม
โดนเกษตร
ครับ
อ่า
ตัวนี้ไว้สำหรับฉีดพ่นยาพ่นปุ๋ย
อันนี้รับรับบริการไหม
รับครับผมเป็นไร่ละหนึ่งร้อยบาทครับผม
อ๋อรับบริการด้วยนะ โอ้ไร่หนึ่งร้อยพี่น้อง ฝากเบอร์โทรครับ
อ่านี่ครับผมนี่มีตัวนี้ครับผม
นะ
ใช่ นี่ครับผม
อ่าพี่น้องต้องการปุ๋ยไส้เดือน ข้าวหอมอินทรีย์ก็ติดต่อสอบถามได้นะเบอร์โทรมีครับ
มีตัวนี้ครับ มีตัวหนึ่งนำเสนอครับผม
นี่
เกรดเดอร์ครับผมปรับหน้าดินเรียบครับผม
อ๋อเกรดเดอร์ปรับหน้าดิน
ใช่ครับผมตอนนี้เริ่มเพิ่ง
อ่า ในเขตอำเภอกระสังหรือทางจังหวัดเลยไปทุกที่
ครับผมขายใช่ครับ
โอเค
ติดต่อกิ้งกลางเลยครับผม
อ่าติดต่อได้นะพี่น้องนะนี่
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับ อ่า ฝั่งนี้ของหน่วยงานอะไรครับ มาจากไหน ของเกาะศูนย์กศน ของตำบลสูงเนิน
จ้า
อ๋อนี่น้ำพริกของสูงเนินใช่ไหม
จ้า
เออผมเคยไปเรียนรู้ตอนนั้นเนี่ย
เหรอ
ไปกับพี่ฉันนะ
อ๋อ
ก็อนามัย
อ๋อ นี่น่าเห็นคุ้นๆอยู่
อ่า อ้าว
อ๋อตอนนี้ฉันไปฉัน
ทำโครงงานใช่ไหม
ใช่ตอน
เรียนเนาะ ตอนนี้จบหรือยัง
ยังครับอ้าวพี่น้องสอบถามได้มีเบอร์โทรนะพี่น้องนะ สั่งได้ครับส่งทั่วประเทศทั่วโลกครับ
ค่ะ
อืมนี่เบอร์โทร
อันนี้สินค้า อันนี้ อันนี้ใหม่ค่ะเนี่ย เร่งทำ อันนี้ผัด
แคนาดามาแล้วอเมริกา
นี่พี่น้องเบอร์โทรนะติดต่อได้นะครับพี่น้อง
<laughs>
เป็น ศูนย์
อย่าดิกินเนาะ
ของตำบลสูงเนินนะ อืม งานกาชาดถึงวันที่ยี่สิบสามนะพี่น้องรีบมาเลยมา ขอบคุณครับ ฝากเบอร์โทรไหมฝากเบอร์โทรไหมอ่ะมา
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสองสี่
แปดสองสี่
แปดสองสี่หนึ่ง
แปดสองสี่หนึ่ง
สองสองหกห้า
สองสองหกห้าของชุมชนบ้านสูงเนินนะพี่น้องสั่งน้ำพริกสั่งอะไรได้ อืมช่วยเกษตรกรช่วยแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านตำบลสูงเนินครับ ครับขอบคุณครับ อ่าเนี่ยพามาดูของโรงเรียนอนุบาลกระสังนะพี่น้อง สวัสดีครับของโรงเรียนอนุบาลกระสังใช่ไหมครับ อ่ามีอะไรบ้างครับของโรงเรียน นำเสนอหน่อยครับ อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงสุทธิมาอินทรามนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงภักจิราโกรามนะคะ
ครับผม
ค่ะ ทางสินค้าของโรงเรียนอนุบาลกระสังนะคะ มีหลายรูปแบบเลยค่ะ นี่นะคะคือกระปุกละสามสิบห้าบาทค่ะ
เป็นแบบชิ้น
แบบชิ้นค่ะหวาน
อะไรครับเนี่ย
ให้ชิมด้วยนะคะ
ขิงหรืออะไร
เป็นหัว
เป็นหัวประกาศ
หัวประกาศหัวประกาศ
อันนี้
แช่อิ่มใช่ไหม
กิมจิค่ะ
อ๋อนี่กิมจิ
ใช่ค่ะทำจากหัวประกาศเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบดองนะคะ
มีขายทั่วไปไหมสั่งโทรสั่งเจออะไรได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้นะ
ที่
อ๋อของของโรงเรียน
แบบฝอยหวานค่ะ
อ๋อ
ไปทอดกับไข่ก็ได้
ทอดกับไข่ก็ได้ค่ะ
หวาน
อันนี้ก็
อันนี้จะเป็นฝอยเค็มค่ะ
หอยเค็ม
ใช่ค่ะ แบบหัวสดก็มีนะคะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบชิ้นนะคะ เขาจะนิยมเอ่ม
กินกับข้าวต้มหรือว่ากินเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเค อ่าพี่น้อง อ่า
นี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่หนู ทำตั้งแต่ ลงแปลงแล้วก็รดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยเอง
ร
ในปลูกในบริเวณโรงเรียนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ่าพี่น้อง ต้องการสนับสนุนโรงเรียนอนุบาลกระสังนะพี่น้อง โทรได้สั่งได้ครับ ทั่วประเทศได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าฝเข้าไปทางเพจโรงเรียนได้นะครับ เพจโรงเรียนชื่อว่าอะไร
โรงเรียนอนุบาลกระสัง
อ่ามีเบอร์โทรไหม
มีค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าห้าสี่ สี่สองหกสองค่ะ
อ่า พี่น้องแล้วก็สั่งนะช่วยเหลือโรงเรียน สั่งได้ของส่งทั่วประเทศนะพี่น้องของดีครับ นี่ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนครับพี่น้อง อ่า ฝาก เอฟ ซี บ่าวอโณทัยช่วยสนับสนุนด้วยนะ อ่าอ่า ช่วยสนับสนุนครับพี่น้อง นี่ของอนุบาลกระสัง ให้เด็กมีงานทำครับ ในเวลาเรียน อ่า อ่านำเสนอ
มา
อ่า
มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของนักเรียนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณครับ อันนี้ของวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ครับ หน่วยจัดกระสังพิษ มีอะไรขายบ้าง โอ้ อ่าเชิญมาเที่ยวงานกาชาดอำเภอกระสังได้นะพี่น้องนะ หรืองานหัวประกาศ ถึงวันที่ยี่สิบสามนะพี่น้อง มาได้ครับ สินค้ามีหลากหลายรูปแบบครับ ไม่ว่า พืชพันธุ์อาหารผักผลไม้ต่างๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ